สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบปะกันอีกแล้วครับ กับอิสานเฮฮาครับ มื้อนี้หาเก็บเห็ดครับมื้อนี้โอ้มันเป็นสีเดียวเห็นเห็ดบ่นี่มันสีเดียวเห็นมันมืดปะนี่
เดี๋ยวจะไปตาดี
นี่เดี๋ยวว่าเฮ็ดถึงได้จ้ะ
นั่น
ฮะ
เฮาเห็นได้ยะ ตายตาดีตาย เขาตาดีตายเหรอยะ
มื้อนี้เข้าป่าเข้าดงป่าอีหลีครับนี่ป่าจริงๆก็ม่วนอยู่ครับแต่เมื่อย
มามามา
โอ้อุ้ยอะไรนี่อ๋อนี่บ่เฮ็ดอันดำๆมันสิฟาน
อันนี้เฮ็ดข้าวกำ
ป้ามันคืออวบเลยเนาะ
อืม
ป้ามีแต่ดอกใหญ่ๆไหม
จะอยู่ไผน่ะนี่เป็นบ้างอยู่ว่าไผล่ะ
ทำไมไม่บอกอ๋อแต่ดอกใหญ่ๆวะ
แต่อยู่นี่ดิล่ะ
สวยงามมาก
เดี๋ยวว่ากันมันก็อยู่นี่ล่ะเฮ็ดเขียวมันเป็น
เออน้ำโอ้ย
หอม
เอามันหอมสมบูรณ์ใจเย็นครับใจเย็น
ไปเบิดไป
โอ้สมตาใหญ่อยู่ตัวนี้
เอ๊ ทำมาจากจังหวัดของว่าอ๋อ ทำ
ปาด
<laughs> ถามมาหาจังหวัดหุ่นมา
แสดงว่าแสดงว่าเราได้อยู่ว่าหันปะ
เออ
อืมนี่ก็ได้ว่าหัน
จะบอกเราว่าปากก็เว้าเนาะ
กูกันยังมาอยู่นะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่เชื่อ
บ้านเพิ่นบ่เชื่อ
เออเพิ่นเก็บเห็ดมาเที่ยว
เออ เอาทางใต้ฝุ่นก็แม่นคนเฮาดีบ่แม่นบ่พุ่น
อืม
เกินปักปักอยู่พุ่น เฮาอยู่ประเทศใดล่ะเดี๋ยวนี้
ของมันส่งผมนั่นแหละ
<laughs> เฮาแม่นเฮาอยู่ฝั่งเขมรล่ะได้บุ
มีลาอยู่น้ำกันมีลา
ที่หันว่าเป็นตอนนี้ เม็ดเขียวข่อยเป็นหนามคนนี้หัน
แต่ว่าถ้ามันอยู่มันอยู่นำกันดีๆล่ะเฮ็ดอันนี้เนาะ
ได้เป็นหนามคนนี้หัน
ต้องเสียอัน ลากันยุงมันเริ่มหมดแล้วฤทธิ์ล่ะ ยุงมันเริ่มเอาแล้วบัดนี้ อึโอ้ย ไปไม่ได้ เปลี่ยนทางครับเปลี่ยนทางไปไม่ได้ครับ
มีวิ่งไหนกันเนี่ย ยังเหลือหมื่น ยังเหลือหน่อย นี่มัน นี่ก็ถึงลง อืมอืมอืม นั่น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 
สีดูนี่ โอ้
เสร็จแล้วเสร็จ หนึ่งสอง สี่ดอกนี่
โอ้นี่
ทุก อย่างเงี้ย ดอกที่ยังอยู่
ดอกนี้มันดอกง่ายเนาะ
อืม
ใบมันสิไปแล้วตอนนี้
อืม ไปสร้างตัว
มันอยู่โดน
มีด้วย
โอ้นี่เด้เห็นมั้ยนี่
แมน ว่าไม่ไหว ฮะ ตั้มหน่อย โอ้ มาทางพี่มาทางพี่
แสดงว่ามันมันสิหลายดิเห็นอันนี้เนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดเกี่ยวแล้ว
อู้นี่เนาะดอกกำลังงามเลยว่ะซ้ำนี่
อืม อืม
แสดงว่ามันต้องมีเพื่อนนี่นี่
อืม
ถ้าโก
อืม
เพื่อนอยู่ไหน โอ้ย อุ้ยนี่เด็ดวักนึงไหม โอ้ยข่อยภูมิใจแล้วข่อยเห็นเอาเองแล้ว แสดงว่ามันตรงนี้หลายว่าอยู่นี่นี่ เห็นอีกแล้ววะ โอ้ยุงเริ่มหลายแล้วดิบัน
มันล็อกบ้านอยู่หัน อืมพลังใจ
นี่ดิ
อืม
เว้ย มันคือขาดวะ
เอาเรายาวแล้วเนาะ
เอาบ่นี่
พอ อืมอยู่นี่นั่นนี่บ่ ไปใหม่ ไปบ้าง นี่ว่าไปแหละคือมีเสียงหลายคน ไอ้ผู้ว่าว่า
ยุงก็เริ่มตอมครับ
มันมีต้องบอกแล้ว งาม นั่น
นะครับ
สามดอก นี่ดอกหนึง
โอ้มันก็เลี้ยวไปเห็นเลี้ยวนี่ไหม
นี่ยะนี่ดอกหนึงนะ ดอกหน่อยเนาะ
อืม สีคือกันก็ไปไม่แห้งวัน
อืม ข้างในจะให้น้ำดำ
<laughs>
คือกันทาง
ยัง
ไม่บาง ปุ่นไหมเราไปปุ่นไหม โอ้
ทางเดียวบัน
นี่โคตร นี่เขียว พอแล้ว สองคน
อืมเดี๋ยวได้หรอต้น
โอ้ย ปืนหา <laughs>
นี่ดอกละมะยังไม่สี เราขมิ้น
ไอ้มันก็จะพูด ก็อย่าพูดมัน
สิเต็มตะกร้าคือกันแล้ว
มีดก็จะมาปีนทองไปไล่ไหม
ไม่ผีที่ลูก
อืม
คอมเมนต์ได้น่ะ โอ้ยลูกค้าคอมเมนต์ได้น่ะเห็นรถไปนี่บอกคันนึง
เอาหาไปเรื่อย เอาหาเราว่าขมิ้นเลย
โอ้
ก็ออกร้ายนะเขาย่างมาเลย
หาเห็ดข้ามประเทศเนาะ
ไม่อยู่ไม่ใช่ละ
ไอ้อันน่ะใหญ่คุณ
มาเด้อมาเด้อ เป็นเขมร นี่เขาไปอยู่เขมร
เขาย่างไปหันดิ
ไปย่างหันไปย่าง
คนเขาย่างไปหัน
ไปย่างไว้บนไหนบัดนี้ ไปผีบ่มีไปไต่บ่มีหาแล้วก็ไม่คงโง่ไปผีติไปผีติเดี๋ยวค่อยโง่ลงไปฝุ่นไปหารถเนาะ
ที่นั่งเก็บ
เป็นรถทางอีทางเด้บัน
ตำรวจสิพาไปแล้ว
ครับ
ไม่ยากยาก
นาย
เบิ่งผู้ใดได้หลายได้เนาะ
บ่ได้ดอกนี่
ลมลม ลมต่อท้อง
สองยาหนึ่งออก
นับเถอะนะครบแล้วไปคน
โอ้แม่ ยาแม่ได้บ่ได้
อืม เฮ็ดถึงตอง
ยาอีหยังนี่จะมันผู้ดีผู้ด่าให้อีพอ
หาเก่งแท้
บ่ได้บ่ได้ คอยกันโอ้ย
ให้อีพอนั่นอีพอนั่นเฮ็ดหยังนั่น
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปโอ้เฮ็ดเฮ็ดตาจ่าเด้อนี่
อืม
กลับบ่ดอก ไปจังไดไปนี่บ่
ไปไปไปนี่ไป
ไปนี่บ่นี่นะ
ไปผีเนาะเนาะไปผีบ่นี่บ่มีดอกบ่นี่ลงไปแล้วบ่
น่ะเก็บแล้วเฮ็ดผึ่งดำจ้ะผึ่งดำไงเด้อน่ะ
ไปเที่ยวไปบ้า
ดำไงเออ
นี่
คนตาดี
โอ้ยให้มันดีแม่
พอ พอจะฟ้องกระดอกนี่เนาะ
เว้ยภูมิใจแล้วนี่พ่อดอกนึงนี่
เจ้าจะมาได้นี่เขาก็นั่งอยู่นี่ละคอยบ่เห็น
เพิ่นมาเที่ยวไป
บ่แม่นดอกไฟดอกเสียก่อน
ยายยายหมูละออกมาหันนั่น
บ่ คอยย่างมาซื่อๆตรงนั้นเดี๋ยวมานี่
ไป
ไปเบิดแล้วเพิ่นสิออกไปนี่ตัวนี้บ่
อันดอกซ้ำนี่บ่เห็นดอก
บ่บ่บ่ข่อยบ่เห็นคือกัน
บ่ได้กินดอก
ยายนี่ตาดี
มันก็เสียของกันไว้ก็เลยเห็น อันบ่ดอกสูงเกินต้นไผบ่เห็น ไปนี่ เสียของกันไว้ก็เลย
เสียกล้องกันไว้เดี๋ยวข่อยสิเอาเองกันบ้าน
เปิดมานี่เราจะเห็น ข่อยไปพอหมู่นึง ไปพอหมู่นึงแป้งละ
เขียวหน่อยเถอะจ้ะ เขียวเขียว
เดี๋ยวมัน
เขียว ดำหน่อยก็อันเห็นแต่ดอก บ่เห็นบ่เห็นแต่ขาเห็นแต่ดอกบ่เห็นขา เจ้าเก็บเฮ็ดหยังงัน
แม่นอยู่วะ
เฮ้ยเออเฮ็ดเพิงที่นั่นยาเป็นหมูเลยแล้วเก็บ
อืม
อืมผู้ใดกับหลอดหลอดเพลง
ถึงอันนั้นบ่
มันบ้านบ่
แม่นครับ
ถึงดำมันบ่
เพิงดำ
อืม
โอ้ โอ้ใช่อะค่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่ถ่ายคลิปแน่นี่ ยายดอกจุ้มๆนี่ยายจะมาถ่ายเอานี่
โอ
นี่แนมแนมนี่นี่
้ เออใช่แต่แบบต้องงาน
นี่เห็นดำ
โอ้ยังไงเลยวะ
เออ ถ่ายเอาถ่ายเอา
เอาเก็บเอาไหมแม่
เก็บเพิงดำใหญ่เลย
อ๋อยังไงเลย
นี่เราเก็บเอาบ้านมันนี่มันสิออกเราเราขมิ้นไปนี่นะ มาเด้อใหญ่มากบัดนี้
ไหนเก็บเบิดแล้วบ่ว่าหั่น
เดี๋ยวเต็มก็มาใส่กับตาบ่เต็ม
หมดละ สองดอก สองดอกใหญ่
กินมากินน้ำหนักคู่
มีอยู่
โอ้
นี่อยู่แต่ว่าถามนะผู้อื่น เศร้าหาแล้วเศร้าหาแล้วหาท้ายกินมะม่วงเอาบัน
อืม ไปละบาทไปละบาท
ไปเสก็ไปตัว
นี่เด้
อู้นั่นดีนั่นดีนั่นดี อ๋อ โอ้มันจนไหนหมดแล้วเนาะ
อ้าวใช่ละ มีดข่อยเคี้ยดอกไปใส่ละทำ
เอาดีเดี๋ยวแม่
นั่นละมีดข่อยเคี้ยไป
นี่น้อยมันตรงนี้
มันว่าเอาที่บานๆเอาเงินรถโซ่
อืม มันบ่เอามันบาน
แม่กูว่าอยู่เดี๋ยวไปต้มมันขึ้นมาเดี๋ยวแม่นสิไปบ้านแม่เนา เอาเบิดเลยขึ้น
เราไม่เน้นคุณภาพครับเราเน้นปริมาณครับ เยอะไปก่อนครับ
อืม เก็บถุงน้ำก็ได้
<laughs>
เก็บถุงไว้จน ใส่โทรศัพท์ เรียกฝนตก
ได้แล้วครับหนึ่งหมูครับ โอ้ เห็นว่าหันนี่คุ้มค่าอยู่ครับ สี่ดอกห้าดอก
ร่มขึ้นรถเด้อ
โอ้ยงามครับ
มันเต็มแล้ว
โจมขึ้นรถ
มือสุดยอดเออ
กำลังพอดีเล่นมั้นี่ ถ้ามันคนก็สามสิบสี่สิบ
ประมาณนั้น
ไว้ทำงาน
หาทางผุดนี่บ่
โอ้ดอกไง โอ้ส่วงหลังๆจะมาได้งานมันวะ
เฮ็ดเผิงอีหยังก็บ่ฮู้ดอกกูเอาอย่างเดียว
มาแต่เป็นเฮ็ด
อืม
มันอันนั้นเด้มันนั่น สวยแล้วมันก็บาน
เอามือเดียวบานเลยบ่แม่ดูนี่
สวยบานแล้วเนาะ
ยังมือเศร้าตูมยังมือเลี้ยงบานเลยบ่
เออผมก็เห็นบ้านเฒ่าซ้ำดิ
มันบานไว้มันบานไว้เฮ็ด
มามันสิเป็นสองมือสามมือผมเนาะแม่นตัวนี้
โอ้ยก็บ่แล้วเนาะฮอดปานนั้นก็ไหวแล้ว
ไหวแล้วเฒ่าแล้ว
คันไปสามมื้อแล้วไหวแล้วเฮ็ด เฮ็ดขึ้นไม่เกิดนี่กัน
เออ
แม่เออบ่ว่าทางนี้ก็ได้ ยังของหัวกู
สิว่าหมวกกูไปใส่แล้วสิว่า
ตายที่ตาย
อย่ามักมวนบานเทียรุ่น
เอามาคือเก่า
ไอ้สิว่าพาไปกินอยู่ตลาดอันตลาด
โอ้ยตื่นละข่อยยังไงอยู่ตื่น
ไปลงอะไรกิน
เขาเมื่อปลาเขาพากันเอาอันนี้
ผ้าหมดทุกอย่าง แต่ว่ามันเริ่มเมื่อดินแล้วยุ่งเริ่มมันนั้นแล้ว
ยุ่งกับเมื่อยคือเฮาเฮากับเมื่อยคือยุ่ง
บัวครับก็แมงครับ สีออกแล้ว เขาไปวังหันนี่หก
สามโมง เขาหาลงไปนี่ออกไปที่เขา
อายุใกล้รถบ่ติว่า
บ่จ้ะ
บ่ไกลดอกนะ
ป้าทุ่งโลจนเต็มตาไหม ปอดไงจำ
เอาใส่ตาเจ้าโลด เอาใส่ตาเจ้าโลดเนาะ มึงสิจับให้
เอาหลายๆสีใช่ไหมเนาะ
เอาก็มันเป็นหมูเนาะบักนี่
เอาที
เดี๋ยวมูละหาหกดอกอยู่เด้ ไปก่อน
ปาด
ในบ้างแล้วก็ได้หลายเด้อ พุ่นเอาดอกกระเทามึงแม่มึง
อันนี้มีแตะลุนทวดดินี่
โอ้ย
กับเบิ่งของหน้าเนี่ยมันสิล้างได้บ่หนิงวานนั่นน่ะ
บ่
ส้มปักแต่ว่าปลาใด
บ่เปี้ยไปน้ำน้ำมั้ยหรอบ่นี่ไหม
ส้มขึ้นรถของข่อยนี่
เอามันสิเป็นหยังแล้ว
ปักแต่ว่าปลาใดตะวัน ฮะ
ว่าบ่แม่นเฮ็ดเอาเบิดนั่นแหละ
บ่ฮู้ทางใดข่อยบ่ฮู้คือกัน
อันนี้มันเฮ็ดอีหยังนี่
เออข่อยก็ว่าไปพี่เพราะว่าเฮาบ่ได้ความมาหาพี่
ว้าเต็มตาเหมือนเป็นแต่ละคนไหม
เฮาหาอยู่ข้าง
เฮาหาอยู่พี่ คือสิล้างง่ายอยู่
ของผมกับตานึงแต่ว่าเต็ม
เป็นสีนี่
อันที่นี่ก็มีเฮ็ดรังไหลมูลเนาะนั่น
เขายังหาเห็ด
มันมวนกินได้เบิด
เขายังหาเห็ด
เขายังหาเฮ็ด เขายังขึ้นมาแต่พุ่น
เจ้าก็ได้เยอะนะท้องเอา
เขาขึ้นแล้วพี่
เอาเ
มีด
พี่
อา
เจ้าดิ
ทางนี้อยู่พี่
จุ่มๆกันดูแม่
มีดเจ้าดิ
นอนนอน
เนาะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ขนมาทางนี้
มีดเจ้าดิท้อง
ไทย
มีดดิ
เออ
มีดเจ้าดิ
เอาเห็ดหนาพกเนาะ
ใส่เสียงอยู่ใส่
ผูนยายเอากระตามาคุมโอ้กระตามาคุมเพิ่นเอามาหุ่นมันหลายหุ่น
พูนตาพี่ตาพี่แกงเต็ม คือกันนี่
เอาก็หาโง่มาผีเด้
ทางที่ทางนี้ไปสีนี่ไปผุด
อืมกำลังเอาลงมาทีนี้
อืม นี่ทางเนี่ยทางบ่
นี
มีดเจ้าดิ่
มีดนะนะ
เดี๋ยวไปทางไหนเจ้าวะ
โอ้ย
แนวไป
ทางเนี้ยไปทางไหน
โอ้โห อันนี้เฮ็ดเพิงเขากั้นบ่นี่
ไปทีทีคอมเมนต์อยู่คนไป
เออ
อืม
ทีเนี่ย
เขากำยังอยู่ผุด
เขาบ่หูจักได้ขอเอามาซื่อ
เขากำ กินเบิดเขากำกินได้เบิดล่ะแต่มันดำ
ไปใส่ ไปทางไหน
มันอวยไปทาง
มี
เดี๋ยวเมื่อกี้เฮาดันมา
ถีบนั่น
มีแต่รุ่นทวด
มันอวย
เออดันมา
<laughs>
ไปที
ด้านมานี่ด้านมานี่
ของแม่
นอนนอน
ล่างว่าได้
รถกันไว้
นอนด้านมาเสือนี่แต่จะใช้สิค่อย
ไปเขาไปผีละคอมเมนต์อยู่พี่
ไม่ได้
ต้มน้ำร้อนลวกกินเอา
ต้นน้ำมันลวก
ไปไปทางท่า
เออเออไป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 
ไปเสีย ไปเดี๋ยวก็ไปพอจุดที่เฮาคืน
พ่อจะอยู่ว่าไปนั่นน่ะ แม่ดึงน้ำมัน
ทางนี้เป็นปลา
ผิดแปลก อืม
พริก ปลาเบิกปลาหนาอะไรอย่าง
อืม มันแปลกๆนะ
แล้วมันบ่เปลี่ยนมันหูซื่อนี่
เป็นอาทิตย์ไป
นี่ของปลานี่นี่
อู้ยานอันนี้ขอข่อยนะ
ตรงนี้
อ้าว
ปัก
เป็นตา นี่ละข่อยมามา มานี่ละมันมองแป้นนี่ข่อยก็บ่ใส่ เป็นนี่บ่ เป็นนี่บ่
หิวเขาแล้วครับ
ยาย ยายเคลียร์เห็ดนะ
มันไปนี่แล้วมั้ง
ทางไปเฮือนเต้าไปทางใด
นี่ละนี่ไปนี่ละ
คอมเมนต์อยู่พี่
นี่ เสียงอยู่นี่นี่นี่ไปนี้
เขาก็ต้องไป
นี่เขาว่าไปนี่
เออไปหนีเขาว่า
เสียงอยู่นี่
มาพอทางดัง
นี่บ่ไก่เลย
หาบ่แม่นเฮาหาวนไปวนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกขนมปังก่อน
บ่แม่นเจ้าอันคันมีอันนี้เจ้าจับอันนี้เด้อ
ไหลน้ำ
น้ำมัน
อาม่าสิกินออกให้นะ
จ้า
อันนัก
น้ำ อมก็มีเด้ ยาดมยาอมยาหม่อง
มามากินได้ไหม
เอาน่ะ เอาแม่ อืม พ่อแบบว่า ไม่แห้งไม่แห้งจ้าจ้า
เจ้าเงือสี่ก็หลงทางออกไป อ๋อเดี๋ยวเบิ่ง จี พี เอส ก็ได้เด้อ